ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ ยังอยู่กันในช่องของ Level5 Channel เหมือนเดิมนะ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมจะมาทำในส่วนของการอธิบายการอัพตัวละครจาก ตัวละคร 6 ดาวที่เป็นดาวสีเหลืองนะครับ ขึ้นเป็นตัวละครที่เป็นดาวสีม่วงนะครับ ว่าเราทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเราก็มาดูก่อนเลยนะว่าตัวละครไหนที่เราสามารถอัพเป็นตัวละครดาวสีม่วงได้บ้างก็ให้เรากดมาที่ในส่วนของฟันเฟืองตรงด้านบนขวานะครับ แล้วก็เข้าไปที่สมุดภาพตัวละคร ก็เมื่อเราเข้ามาในส่วนของสมุดภาพของตัวละครแล้วนะครับ เราก็มาทำการกดเรียงใหม่ตรงนี้ได้เลยนะ ให้เราเลือกมาในส่วนของเรียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็เลือกในส่วนของตัวละครที่สามารถเกิดใหม่ได้ เราก็กดตกลงไป เขาก็จะขึ้นตัวละครทั้งหมดที่สามารถเกิดใหม่เป็นตัวละครดาวม่วง ได้ทั้งหมดที่เรามีนะครับ ก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่เรามีสิทั้งหมดในเกมนะครับ รวมไปถึงหากตัวละครตัวไหนที่เรามีตัวละครดาวม่วงอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ เขาจะขึ้นตัวสีอย่างนี้ให้เราเลยนะ ก็ เราก็ไล่ดูได้เลยนะว่าตัวละครตัวไหนเรามีแล้วบ้างนะครับ สามารถขึ้นดาวม่วงได้บ้าง ก็เลื่อนลงมาดูได้เลยนะครับ ก็จะมีหลายตัวอยู่นะ อาจจะเลื่อนช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันโหลดข้อมูลเยอะนะ ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีตัวเก่าหลายตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ หากเราอัพเป็นดาวม่วงเราจะได้อะไรบ้างหลังจากที่เราอัพเกรดนะครับ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างในส่วนของกริมจอให้ดูกันละกันนะ มันจะเป็นตัวละคร สีฟ้านะครับ เดี๋ยวขอเรียงใหม่แป๊บนึงนะ ให้เลือกเหลือแค่ตัวละครสีฟ้าก่อนนะครับ จะได้หาตัวละครได้ง่ายขึ้นนะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในส่วนของกริมจอ 6 ดาวที่ยังไม่เลื่อนเป็นตัวละครดาวม่วงนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวละครดาวสีเหลืองที่ยังไม่ได้อัปเกรดเป็นดาวม่วงนะครับ ค่า status พื้นฐานจะอยู่ที่ในส่วนของเลือด 914 นะครับ Attack อยู่ที่ 691 Defense อยู่ที่ 329 นะครับ ในส่วนของ Critical อยู่ที่ 313 สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ พลังวิญญาณอยู่ที่ 526 นะครับ ผู้สังหารก็มีเหมือนเดิม แล้วก็คุณลักษณะของ soul จะบวกอยู่ที่พลังโจมตี 100 เมื่อเราอัพเป็น soul ขั้นสูงสุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอารูปในส่วนของกริมจอตัวนี้ที่เป็น 6 ดาวสีเหลืองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ 6 ดาวที่เป็นสีม่วงตัวละครเลเวล200 นะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง เราก็เลื่อนมาหาในส่วนของกริมจอสีฟ้าที่เป็นดาวม่วงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนรูปของตัวละครกริมจอ6ดาวที่เป็นสีเหลืองขึ้นมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างในส่วนของตัวละครของดาวสีม่วงแล้วก็ดาวสีเหลืองนะครับว่า พลังชีวิตนะครับจะอยู่ที่ 949 นะก็ต่างจากดาวสีเหลืองอยู่ที่ 30 หน่วยแล้วครับส่วนพลังโจมตีอยู่ที่ 745 นะครับต่างกัน 50 เกือบ 50 หน่วยเลยนะก็ 40 กว่าๆประมาณ 46 นะครับ ในส่วนของ Defense จะต่างกันไม่มากนะครับเพราะค่า Defense ไม่ได้สูงมากก็จะอยู่ที่ 335 นะครับต่างกันแค่ 6 หน่วยส่วนค่า Critical เนี่ยก็ต่างกันพอสมควรนะครับ 17 หน่วยเลยสุดท้ายก็ในส่วนของค่าพลังวิญญาณนะครับอันนี้ก็จะต่างมากหน่อยนะก็จะต่างอยู่ที่ 72 หน่วยเลยนะครับ ไม่ถึง 72 ที่ต้อง 84 ใช่ไหมก็ 84 หน่วยนะ นอกจากค่า status ที่ต่างกันแล้วนะครับความพิเศษของตัวละครดาวม่วงนะครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของคุณลักษณะของ soul นะครับหากเป็นตัวละครดาวสีเหลืองก็จะมีแค่โจมตีบวก 100 เท่านั้นแต่เมื่อเราเป็นตัวละครดาวสีม่วงแล้วเนี่ยก็จะได้ในส่วนของลดความเสียหายที่ได้รับลงเพิ่มขึ้นอีก 12% นะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของลักษณะของ soul ที่ 2 ที่ได้รับจากการจุติตัวละครเป็นดาวม่วงเนี่ยแต่ละตัวละครจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ ความแตกต่างของแต่ละตัวละครก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็สามารถไปดูได้ในส่วนของอัลบั้มเลยนะอยากทำตัวไหนอยากรู้ว่าตัวไหนควรขึ้นดาวม่วงไหมขึ้นมาแล้วเอาไปทำเป็นลิงก์เหมาะกับตัวละครตัวหลักของเราหรือเปล่าเราก็สามารถมาดูได้ในสมุดอัลบั้ม ก็มาดูในส่วนนี้ได้เลยนะครับสมมุติยกตัวอย่างตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าอิจิโกะสีฟ้าละกันนะครับ เลื่อนลงมาดูในส่วนของอิจิโกะสีฟ้าที่เป็นดาวสีม่วง ในส่วนของอิจิโกะสีฟ้าที่เป็นดาวสีม่วงนะครับ เดิมทีคุณลักษณะของ soul เขาจะมีแค่ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20% เท่านั้นนะครับแต่เมื่อเขาทำการจุติเป็นดาวสีม่วงเขาจะได้ในส่วนของการลด cool time ท่าโจมตีแรงหรือ skill cooldown เร็วขึ้นอีก 10% มาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของ ตัวซุยฟงสีฟ้านะครับที่ผมมีอยู่ก็เข้าไปดูกันเลยนะ ในส่วนของซุยฟงก็ soul แรกที่มีในส่วนของดาวเหลืองก็จะมีแค่ลด cool time โจมตีแรง 12% นะครับแต่เมื่อเป็นดาวสีม่วงเขาก็จะได้ในส่วนของการลดระยะเวลาติดสถานะพิษลดลง 55% เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะปั้นดาวสีม่วงเพื่อไปทำ link slot ให้กับตัวหลักตัวไหนก็ตามนะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูในส่วนของสมุดอัลบั้มก่อนแล้วก็ดูให้ดีนะครับว่าลิงก์ที่2เนี่ยเราต้องการหรือเปล่าสำหรับตัวละครหลักเรานะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการตัดสินใจที่จะปั้นตัวละครให้เป็นดาวสีม่วงนะครับแล้วก็เข้ามาดูว่าตัวละครตัวไหนที่เรามีอยู่ใน ID แล้วก็สามารถขึ้นไปดาวสีม่วงได้บ้างนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้รู้แล้วว่าตัวละครตัวไหนที่เราอยากจะปั้นขึ้นเป็นดาวม่วงบ้างในส่วนของวิธีทำตัวละครเป็น ดาวม่วงจากตัวละครเลเวล200นะครับทำยังไงก็เข้ามาในส่วนของการจัดทีมแล้วก็เสริมพลังได้เลย จากนั้นก็ให้เลือกในส่วนของตัวละครที่เราต้องการจะปั้นดาวม่วงนะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของเจ้าอิคาคุสีเขียวละกัน ก็จะทำการปั้นตัวนี้เป็นดาวม่วงนะครับอันดับแรกก็ต้องทำให้ตัวละครมันเลเวล200ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็อัพเป็นตัวละครเลเวล200นะครับตัวที่150เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะ มีไอคอนขึ้นมาใหม่นะจากโซทีก็จะกลายเป็นปุ่มเกิดใหม่นะครับก็ให้เราทำการกดเข้าไปในส่วนของปุ่มเกิดใหม่นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเขาก็จะให้ในส่วนของบททดสอบเกิดใหม่ให้เราเล่นนะครับก็จะเป็นในส่วนของการต่อสู้กับตัวละครของตัวเราเองนะครับซึ่งในบททดสอบเนี่ยคุณสมบัติของผู้สังหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับลิงก์ตัวละครเองก็จะไม่มีผลนะครับแล้วก็เราก็สามารถเล่นซ้ำได้จนกว่าเราจะเคลียร์ผ่านนะครับ เมื่อเราทำการเคลียร์ด่านเสร็จแล้วนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของบททดสอบเกิดใหม่เนี่ยศัตรูก็คือ ตัวเราเองที่เป็นตัวก๊อปปี้ของเราอ่ะเขาจะไม่ใช้ท่าไม้ตายด้วยรวมถึงเมื่อเกิดใหม่แล้วตัวละคร6ดาวตัวเดิมจะหายไปแล้วก็เลเวล link slot รวมไปถึงท่าไม้ตายนะครับความสามารถก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ก็ตรงนี้เลยนะในส่วนของท่าไม้ตายหากเราอัพตัวละครไปท่าไม้ตาย6ช่องแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการเสริม link slot ตรงนี้หากเราอัพไปที่เลเวล10แล้วทั้งหมดทุกช่องก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นในส่วนของด่านเกิดใหม่กันเลยนะ ก็เข้ามาเราก็จะเจอบอสเลยนะครับก็ตีมันให้ชนะแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ นี่แหละก็ตีไปนะครับ ไม่ยากนะด่านนี้ก็ตัวละครเราคือต่อให้เรา auto เราไม่โหลด skill เลยเราก็ชนะนะครับเพราะว่า monster มันไม่ได้ตีแรงเลยนะ กดท่าไม้ตายไปสักทีหนึ่งเพื่อโชว์ความสามารถนะครับอาดีไอคือเซ ยา นี่แน่เป็นไงล่ะเกือบตายแล้วยังไง ไม่ยากนะครับ ก็ผ่านด่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เมื่อผ่านด่านแล้วนะครับตัวละครเราก็จะกลายไปเป็นตัวละครสีม่วงที่เป็นเลเวล1ใหม่นะครับแล้วก็เป็นตัวละครของดาวนะ ก็จะมีแอนิเมชันในการเกิดใหม่เข้ามาให้ดูด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับก็เกิดใหม่ไปที่เรียบร้อยกลายเป็น6ดาวสีม่วงแล้วนะครับ ทีนี้มาเป็นตัวละคร6ดาวสีม่วงแล้วเนี่ย เขาก็จะกลายมาเป็นเลเวล1ใหม่ที่เป็นเลเวล100นะครับอันดับแรก ก็ต้องขอบอกไว้ในส่วนของ soul ที่2ยังไม่ได้โผล่นะเราต้องอัพตัวละครมันก่อนนะครับก็อันดับแรกก็ไปทำการตีบวกตัวละครให้มันเป็นเลเวล4ไม่ใช่เลเวล4ต้องเป็นบวก4ก่อนนะครับ ก็ถ้ามีตัวละครเหลือๆจากการฟาร์มด่าน Event ก็กินมันไปซะไม่ต้องไปเสียดายนะครับก็เดี๋ยวขอไปรับ ในส่วนของตัวละครที่ผมได้ฟาร์มไว้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรม พันปีหรือว่าในส่วนของกิจกรรม5ปีก็ตามนะครับดองไว้เยอะมากไม่ได้รับเลยเพราะช่องมันเต็ม ก็รับมาก็ทำการตีบวกให้มันเป็นบวก4ให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เพิ่มขีดจำกัดตัวละครเรียบร้อยนะครับก็ เวลาอัพเลเวลก็เหมือนกับตอนที่เราเป็นดาวสีเหลืองเลยนะก็จะเป็น120เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ใส่เผื่อเอาไว้ละกันมันมีตัวละครซ้ำมา1ตัวก็เปิดสล็อตให้มันนะครับรวมไปถึงท่าไม้ตายด้วยนะ เพราะเดี๋ยวผมจะใช้ในการใส่เบิกเนตที่เป็นในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังชีวิตด้วยก็จะใช้ในส่วนของเป็นลิงก์ตัวละครหลักให้ตัวละคร PVP ของผมนะครับ ถัดมาเมื่อเราทำการบวก4เสร็จแล้วก็ให้เราไปทำการเสริมพลังตัวละครเหมือนเราทำ6ดาวตัวแรกของเราเลยนะครับวิธีการก็คล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับ ก็เสริมพลังไปทั้งหมดเลย สิ่งที่เขาใช้ก็จะใช้เหมือนเดิมเหมือนตอนเราอัพ6ดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นผลึกอะไรก็ตามนะครับรวมไปถึงตัวละครที่เป็นตัวละครจุติ5ดาวแล้วก็4ดาวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหามันแป๊บนึง เพราะว่าตัวละครไม่พอนะครับกุญแจก็ไม่พอเดี๋ยวผมขอไปหามันก่อนแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวหามาครบแล้วก็จะตัดกลับมาในส่วนของการอัพ ตัวละครต่อนะ ก็ตอนนี้ก็ไปหาวัตถุดิบในการอัพ เป็นเลเวล150เป็นที่เรียบร้อยนะเราก็มากดเสริมพลังมันให้เสร็จนะครับก็ กดเสริมไปทีเดียวเลยนะ เมื่อเสริมพลังเสร็จแล้วในส่วนของ passive ต่างๆหรือ ability เนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็ ทำการกิน EXP มันให้เสร็จเรียบร้อย กินถึงเลเวล20ก็เหมือนเดิมนะอย่างที่ทำแบบเหมือน6ดาวเลยกินถึงเลเวล20ก็มาอัพในส่วนของลิงก์ไม่ใช่ลิงก์ตีในส่วนของโซตีก็อัพเพิ่มอีก30เวลก็เป็นเวล150นะครับ กินอีกรอบนึงให้ถึง150ก็เสร็จแล้วนะเมื่อเราทำเป็นดาวม่วงแล้วเราก็ยังได้ในส่วนของ soul crystal มาเพิ่มขึ้นด้วย75ก้อนนะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการแก้ขัดในการหา soul crystal เพิ่มเติมอีกอย่างนะสำหรับใครที่ไม่รู้จะหาจากที่ไหนแล้วนะครับ ก็เมื่อเราเลเวล150แล้วนะก็กลับมาหน้าตัวละครในส่วนของหน้านี้เลยครับก็ให้ทำการปลด limit เลเวล200ให้เรียบร้อยนะก็จะใช้ในส่วนของโฮเคียคุ3ลูกเท่ากับตอนที่เป็นดาวเหลือง6ดาวนะครับ ในส่วนของการอัพโซทีเองก็ คล้ายแบบเดิมต้องเรียกว่าคล้ายแบบเดิมนะมันไม่ได้เหมือนเดิมทั้งหมดเพราะว่ามันจะมีในส่วนของจุดใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ability ใหม่ที่มันเพิ่มขึ้นมาในส่วนของด้านขวาตรงเมาส์นี้เลยนะครับจะเป็นรูปคนแล้วก็รูปบวกนะ ในส่วนของการที่จะเรียนรู้ของตรงเนี้ย จะเป็นในส่วนของ ability ที่2ที่เราจะเรียนรู้นะครับก็จะใช้ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้เลยนะก็วิธีการหาไอเทมเดี๋ยวเราจะไปสอนนะครับขออนุญาตหาในส่วนของหยดน้ำก่อนแป๊บนึง ขาดของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยงั้นไม่เป็นไรเราไปอธิบายในส่วนของการหาเจ้าตัวคริสตัลตัวใหม่ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ก็ หากใครไม่รู้ว่าเข้ายังไงก็จะกดตรงในส่วนของไอเทมเลยก็ได้มันก็จะพาไปในส่วนของ dungeon ที่มันจะให้ลงเลยนะครับก็กดโอเคไปเลยนะ ก็จะเป็นในส่วนของ dungeon ของสถานฝึกนะครับที่จะรวบรวมในส่วนของ วงเวทสังสารวัฏ มั้ง ก็อย่างนี้แหละจะเป็นในส่วนของการเอาหาวัตถุดิบเพื่อการทำดาวม่วงนะครับก็มาลงกันได้นะมีทุกสีเลยหากตัวละครตัวหลักเราเป็นสีม่วงก็มาหาในส่วนของวงเวทสีม่วงนะครับเป็นสีแดงก็หาสีแดงเป็นสีฟ้าหาสีฟ้านะครับก็ตอนนี้อิคาคุก็เป็นสีเขียวนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาหาสีเขียวนะครับ ถ้าหากเราไม่ได้เข้ามาทางนี้แล้วเราจะเข้ามาทางไหนก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ quest ตรงนี้แหละแล้วก็มาในส่วนของ Event ก็เข้ามาในส่วนของ quest ฝึกฝนและเสริมพลังนะครับ มันก็จะอยู่ในหน้านี้แหละอยู่ใต้ dungeon หยดน้ำเลยก็ ตอนนี้ก็มันไม่ได้มีในส่วนของอัตราการ drop 2 เท่านะก็อาจจะใช้เวลาหานานนิดนึงเดี๋ยวผมขอเวลาหาในส่วนของหยดน้ำแล้วก็หาในส่วนของแหวน วงแหวนด้วยก็ขอใช้เวลาในการหานิดนึงแต่เดี๋ยวในส่วนของการลง dungeon ในส่วนของวงแหวนเนี่ย ผมจะไม่ตัดในส่วนของคลิปนี้นะก็เดี๋ยวจะลงให้ดูสักรอบนึงก็ลงไปเลยก็จะเป็นในส่วนของระดับ Very Hard นะครับ เงื่อนไขก็ปราบบอสให้ได้โดยไม่มีใครตายนะครับก็เคลียร์ภายใน3นาทีก็เข้าไปได้เลยนะครับ เราก็จะใช้ทีมนี้ในการลงนะจริงๆมันเป็น monster ก็ต้องเป็นตัวละครสีเขียวแล้วแต่ ขี้เกียจเปลี่ยนตัวนะก็เดี๋ยวค่อยไปสลับเป็นอิจิโกะด้านในแล้วกันแต่จริงๆอิจิโกะก็ยังไม่ได้ใส่ของเลยขี้เกียจออกไปใส่แล้วก็ลงไปเลยแล้วกันนะ เข้ามาก็จะเจอในด่านบอสเลยนะครับก็ทำการฆ่าบอสมันให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่ยากนะครับง่ายกว่าในส่วนของการหาหยดน้ำมากเพราะว่ามัน มาถึงไม่ต้องเคลียร์มอนนะครับไม่ต้องเคลียร์อะไรเลยเข้ามาก็เจอบอสเลย ในส่วนของอัตราการ drop นั้น drop ยังไงก็เดี๋ยวจะลงในส่วนของ5ตัวให้ดูละกันนะครับว่ามันโอกาส drop สูงแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนของยันผ่านทางทีเดียว5ใบเลยนะครับก็มาดูในส่วนของอัตราการ drop กันนะว่ามัน drop มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็หลังจากที่เราลงไป5ตัวนะครับก็จะเห็นได้ว่า5ครั้งไม่ drop เลยแต่ผมมีในส่วนของโบนัสพิเศษที่จะเพิ่มมาก็จะกลายเป็น6ครั้งนะ6ครั้งที่จะได้รับของก็จะกลายเป็น อัตราการ drop เนี่ย ก็ยากอยู่นะ ก็แต่มันใช้น้อยไงมันใช้แค่5ชิ้นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะพยายามหากันแล้วก็เอามาอัพ ในส่วนของลิงก์ที่2ให้ได้นะครับเพราะว่ามันมีค่าในส่วนของการเพิ่มลิงก์ให้กับตัวละครหลักเราเป็นอย่างมากเลยนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตหาให้ครบ5ชิ้นก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะไปอัพให้ดูกันทีหลังนะครับ ก็ตอนนี้ก็หาวัตถุดิบ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทำการ อัพในส่วนของโซทีให้เต็มเลยนะครับก็จะอัพเสริมพลังทั้งหมดทีเดียวเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ากว่าจะได้มาครบ5ลูกเนี่ย ผมก็ลงไปทั้งหมดใช้5ตัวถึง5รอบนะครับแล้วก็ได้มาทั้งหมด6อันนะครับก็จะดูโดยประมาณว่าเราใช้1ตัวก็จะตกอยู่แค่ประมาณ1ชิ้นเองนะครับก็หากใครที่ต้องการจะอัพ5ดาวจริงๆนะครับก็ตัดสินใจดีๆนะว่า ตัวที่เราจะอัพอ่ะลิงก์มันมีความต้องการกับตัวที่เราต้องการตัวละครหลักเราหรือเปล่า เพราะว่ากว่าจะทำได้เนี่ยเราก็เสียตั๋วไปมากไม่ใช่น้อยนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาอัพ ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะ เมื่อเราอัพเรียบร้อยนะครับเขาก็จะทำการเรียนรู้ในส่วนของคุณลักษณะของ soul เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องก็จะเป็นในส่วนของลดความเสียหายที่ได้รับลง 12% สำหรับตัวละครตัวนี้นะ ในส่วนของเลเวล200สำหรับตัวละคร 6 ดาวม่วงเนี่ยจำเป็นต้องทำไหมก็ต้องบอกว่าความจำเป็นน่ะมันต้องทำไหมมันอยู่ที่ตัวละครหลักเรานะครับ หากสมมุติว่าตัวที่ผมจะเอาไปลิงก์เนี่ย มันเป็นตัวละครสีเขียวที่มีความต้องการในส่วนของตัวละครตัวนี้ แล้วก็อัพน้ำหอมเต็มหรืออาจจะอัพแค่เวล1หรือจะอัพถึงเวล10แล้วก็ตามก็ควรจะอัพมันให้เป็น200นะครับ แต่หากจะไปใส่กับลิงก์ตัวละครของตัวอื่นที่ไม่ใช่สีเขียวก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะเพราะว่าในส่วนนั้นมันจะไม่เพิ่มในส่วนของ status นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำตัวละคร6ดาวที่เป็นดาวม่วงนะครับก็เลเวล200เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของคุณลักษณะของ soul ก็จะเพิ่มมาเป็น2อย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโจมตีเพิ่ม100แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลงอีก 12% นะครับ ก็ตัวนี้ก็เอาไปใส่ให้ตัวละครที่ PVP ได้นะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการอัพตัวละคร 6 ดาวหรือเกิดใหม่เป็นดาวม่วงนะครับ สอนอัพกันตั้งแต่ตัวละคร เป็นเลเวล1จนไปถึงการเปิด soul ในส่วนของคุณลักษณะของ soul ที่ 2 เลยนะครับ ต้องบอกว่าการอัพเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับแต่ว่ามันก็จะลำบากในส่วนของการหาวัตถุดิบของมันนะครับที่จะเพิ่มในส่วนของ soul ที่ 2 นะครับ ตรงนี้ก็จะหายากนิดนึง อาจจะไม่ยากหรอกมันไม่ได้เสียเวลาในการลงด่านแต่ว่าตัวที่เราเสียไปเนี่ยก็อาจจะเสียเยอะหน่อยนะครับสำหรับ1ตัวละครก็อาจจะใช้ประมาณ 20-35 ตัว ไม่ถึง 35 ตัวดีก็ต้องบอกว่าประมาณ 25-30 ตัวแล้วกันนะ ผมว่าคลิปนี้เองก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมทำการกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปใหม่ๆหรือเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปต่อไปนั้นจะมีในส่วนของการแนะนำในการทำอะไรเพิ่มเติมนั้นก็สามารถดูได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวก็ต้องมีในส่วนของการทำรีวิวตัวละครเพิ่มเติมอีกก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในการแนะนำการเล่นเกมในส่วนของเกม Bleach Brave Souls นะครับเอาไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ